โอเคนะครับก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับมาเจอกันเหมือนเดิมนะครับในช่องชีวิตติดหวยนะครับ ก็วันนี้นะครับแนวทางของเรานะครับจะมีสองแนวทางด้วยกันนะครับสำหรับ วันนี้นะครับวันที่สิบเอ็ดนะครับ แป๊บๆนะครับวันที่สิบเอ็ดเดี๋ยวก็สิ้นเดือนแป๊บๆนะครับเดี๋ยวก็ฝากติดตามคลิปหวยไทยด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมาลงให้นะครับงวดประจำวันที่สิบหกนี้นะครับ ก็วันนี้นะครับมาอยู่มาเจอกันเหมือนเดิมนะครับตามชื่อคลิปเลยนะครับ จะอยู่กันในหวยฮานอยนะครับฮานอยประจำวันที่สิบเอ็ดนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับเราก็มาดูย้อนหลังกันก่อนนะครับสำหรับเมื่อวานนะครับเมื่อวานที่ ให้ไปนะครับเมื่อวานเราได้เด่น สองและเด่นหนึ่งนะครับ เด่นสองกับหนึ่งนะครับผลเมื่อวานออกนะครับออกเก้าข้างบนออกเก้า สอง เก้าครับข้างล่าง แปด เจ็ดนะครับ ข้างล่างแปด เจ็ดนะครับเมื่อวานเราให้สองและหนึ่งไปนะครับก็ เข้านะครับเข้าที่สองข้างบนนะครับ ก็ยินดีกับคนที่ได้แก้ตัวสำหรับ วันที่เก้านะครับเราก็มาเล่นเมื่อวานนะครับถ้าเกิดใครเล่นก็น่าจะทบได้ไปนะครับ รับรองได้นะครับว่าหนึ่งเดือนนะครับถ้าภายในหนึ่งเดือนต้องต้องเข้าดีกว่าหลุดนะครับต้องเข้าเยอะกว่าหลุดนะครับ ยังไงมันก็มีเข้ามีหลุดนะครับแต่ผมพยายามทำให้มันแบบ ให้มันเข้าดีที่สุดนะครับก็ฝากติดตามนะครับฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับกดทั้งหมดนะครับ คลิปมันจะได้เด้งนะเพราะว่าบางทีอาจจะลงให้เที่ยงให้บ่ายนะครับ ก็ไม่แน่ไม่นอนนะครับ ก็ฝากติดตามไว้นะครับเป็นแนวทางอีกหนึ่งช่องนะครับวันนี้มาเจอกันวันที่สิบเอ็ดนะครับมาดูกัน นะครับหวยฮานอยของเรานะครับจะได้ตัวไหนนะครับ โอเคนะครับฮานอย วันนี้นะครับก็จะมีหวยลาวด้วยนะครับเดี๋ยวฝากติดตามหวยลาวนะครับแก้มือนะครับแก้มือวันวันพุธนะครับที่ผ่านมานะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าวันนี้เราจะได้ตัวไหนนะครับ โอเคนะครับก็จะได้ตัว วินนะครับเอาไปวินนะครับห้าตัวแล้วก็เอาไปจับคู่สองตัวนะเป็นตัวเด่นสองตัวนะครับ ก็ คลิปนะครับคลิปทุกคลิปที่ทำมานะครับก็ตามสูตรเลยนะครับวันนี้ ก็จะทำเอาเป็นสูตรใหม่สูตรเดียวนะครับสูตรเก่าเมื่อวานก็หลุดนะครับก็ตัดทิ้งไปนะครับ ตามที่บอกนะครับเล่นเล่นสามนอยนะครับเฉพาะกิจนะครับอันนี้เรียกว่าฮานอยมัดรวมก็ได้นะครับเพราะว่า มันออกดีนะครับมันออกดีแต่จริงๆเมื่อก่อนแรกๆก็ให้เป็นปกติอย่างเดียวนะครับ แต่ยังไงก็แนะนำแค่ฮานอยปกตินะครับอย่างเดียวนะครับแต่มันสามารถนำไปเล่นได้ไงครับก็ เอาไปเล่นนะครับเป็นเฉพาะกิจนะครับ เฉพาะกิจหลุดไปเล่นพิเศษนะครับไม่เกินสองตัวนี้แน่นอนครับไม่ต้องเล่นฮานอยปกติเลยนะครับบางวัน เพราะว่ามันก็เข้าดีนะสำหรับเมื่อวานก็เหมือนกันนะครับฮานอย <coughs> เลขสองนะครับมาสามฮานอยเลยนะครับถ้าวันไหนมันมาทั้งสามอย่างนี้ก็ได้สามต่อเลยนะครับก็เลยเรียกว่ามัดรวมฮานอยเลยก็ได้นะครับแต่ แต่จริงๆก็แนะนำแค่อันเดียวนะครับวันละแค่หนึ่งอันหนึ่งหุ้นก็พอนะครับหนึ่งหวยพอนะครับ โอเคนะครับจะได้ไม่ช้ามากนะครับ <coughs> วันนี้นะครับจะได้นะครับ จะได้ตัวนะครับเอาไปจับคู่นะครับได้ เจ็ด แปด เก้านะครับศูนย์และหนึ่งนะครับ ตัวเด่นของเรานะครับตอนนี้ผมก็ ตัดมาเป็นแค่ตัวเดียวสูตรเดียวนะครับ ก็จะเป็นสูตรใหม่ล่าสุดนี้นะครับก็เมื่อวานที่เข้าสองและหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้นะครับได้ตัวเด่นนะครับเด่น เด่นสี่นะครับแล้วก็เด่นสามนะครับเด่นสี่และ เด่นสามนะครับสำหรับหวยฮานอยวันนี้นะครับ ไอ หวยฮานอยนะครับสามารถนำไปเล่นได้เหมือนกันนะครับนำไปเล่นเป็น <coughs> นำไปเล่นเป็นหวยลาวก็ได้นะครับสี่กับสามไม่แน่ลาวก็อาจจะมีมาสักตัวนะครับ โอเคนะครับมาดูกันนะครับตัวจับคู่ของเรานะครับได้สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้านะครับสี่ศูนย์ แล้วก็สี่หนึ่งนะครับ ส่วนสามนะครับสาม เจ็ด สามแปดนะครับ สามเก้า สามศูนย์นะครับแล้วก็ สามหนึ่งนะครับเลขนะมันมีเข้ามีหลุดอยู่แล้วนะครับใครอยู่ที่ใคร ดวงใครนะครับจะเข้ามาเจอคลิปนี้นะครับถ้าเกิดมาเจอวันแบบหวยลาวงวดที่แล้วนะครับก็ ใครมาเจอในงวดที่แล้วแล้วมันหลุดก็อาจจะเครียดกันนะครับก็ไม่อยากให้คิดอย่างนั้นนะครับก็เอามาตามมาทบกันได้นะครับเดี๋ยววันนี้ติดตามนะครับคลิปต่อไปนะครับว่าหวยลาวของเราจะได้อะไรนะครับ โอเคนะสำหรับคลิปหวยฮานอยวันนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับก็ฝากติดตามนะฝาก กดติดตามนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนแค่นี้เลยนะครับกดปุ่มติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดทั้งหมดที่รูปกระดิ่งนะครับ มันจะได้เด้งนะครับเวลาผมลงคลิปให้ช้านะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝาก ผู้ชมทุกท่านนะครับติดตามช่องเล็กๆช่องนี้อีกช่องหนึ่งด้วยนะครับก็จะเอามาลงให้นะครับไทยลาวนอยนะครับใครชอบอันไหนก็ปักรอเลยนะครับแล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้นะครับขอบคุณนะครับทุกท่านที่ติดตามรับชมจนจบคลิปสวัสดีครับ